วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดชีวิตล่าสุดของคุณนกวนิดาแสงสุขนะคะ หรือว่าคุณนกเชิญยิ้มค่ะ หลังจากที่เธอเนี่ยผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่เมื่อ สิบสาม ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ค่ะบอกเลยว่าได้รับโอกาสในการทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งแล้วนะคะเรียกได้ว่าสำหรับเธอค่ะ โอ้โห บทเรียนที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ชีวิตนี่คือโชกโชนมากจริงๆค่ะ นั่นก็คือตลกหญิงชื่อดังอย่างคุณนกวนิดาแสงสุขหรือว่าคุณนกเชิญยิ้มนะคะ หลายคนเนี่ยไม่เห็นหน้าเห็นตาเธอนานมากค่ะ หลังจากที่เธอเองเนี่ยถูกดำเนินคดียาเสพติดเมื่อ สิบสาม ปีที่ผ่านมาทำให้ตัวเธอค่ะ หมดอนาคตในวงการบันเทิง ถูกสั่งปลดจากละครแล้วก็รายการทั้งหมดเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ตัวเธอเนี่ยออกมาโพสต์นะคะ แล้วก็ออกมาขอบคุณ ขอบคุณโอกาสนะที่ทำให้เธอเนี่ยมีผลงานอีกครั้งหนึ่ง เธอมีการอัปเดตชีวิตค่ะว่าตอนนี้เนี่ยจะทำงานให้ดีที่สุด ทุกวันนี้ก็ทำเพื่อลูกเพื่อแม่ มีความสุขกับการทำงานนะคะ ไม่ก้าวขาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแบบนั้นอีกแล้ว สัญญากับตัวเองเลยว่ามันจะต้องดีขึ้น อายุก็เยอะแล้ว ถ้าพลาดอีกเนี่ยไม่มีโอกาสอีกแล้วนะคะ โดยเธอค่ะออกมาเผยว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าชีวิตดีขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้มรสุมชีวิตเนี่ยทุกข์หนักมากจริงๆค่ะ เรียกว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่ของชีวิตก็ว่าได้นะคะ แต่เธอบอกว่าไม่โทษใครโทษตัวเองนี่แหละค่ะ พอถึงวันนี้เนี่ยวันที่ฟ้าหลังฝนทุกอย่างมันสดใสมาก กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาเป็นว่าใครที่เคยชื่นชอบคุณนกหรือว่าติดตามผลงานเธอมาตลอดเนี่ยก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเธอกันเยอะๆด้วยนะคะ